น้ำตาลหลั่งน้ำตากลางไลฟ์สดหลังแอนโทเนียชวดมง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่จัดขึ้นณประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยปีนี้ตัวแทนสาวงามจากไทยอย่างแอนโทเนียโพซิลก็สามารถทำลายประวัติศาสตร์ สามารถผ่านเข้ารอบ สาม คนสุดท้าย ในรอบ สามสิบห้า ปี และคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาครอง ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนนางงามทั่วประเทศ ในขณะที่เชเนส ปาลาเซียส สาวงามจากประเทศนิการากัว สร้างประวัติศาสตร์สามารถคว้าตำแหน่งและมงกุฎ Miss Universe ไปครองได้สำเร็จ โดยนางงามรุ่นพี่อย่างน้ำตาลชลิตาก็ร่วมเป็นกำลังใจให้นางงามรุ่นน้องออกมาไลฟ์สด และลุ้นไปพร้อมๆกันกับแฟนนางงามทั่วประเทศ กระทั่งวินาทีที่มีผลประกาศว่า สาวงามจากประเทศนิการากัวมงลง ก็ทำเอาน้ำตาลถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่เธอได้พูดว่าแอนเก่งมากแล้ว อีกนิดเดียวเอง ยินดีกับเขาด้วย เพราะเขาทำดีจริง ไม่มีสักรอบที่ทำไม่ดี เสียดายอะ ไม่เป็นไร เราเข้าลึกมากละ จะหาตัวแทนแบบนี้อีกนานแค่ไหนถึงจะได้ แต่อย่างไรก็ตามแอนโทเนียก็ได้รับคำชมและกำลังใจจากคนทั้งประเทศอย่างล้นหลาม